กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้มาพบผมเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้มีคลิปคุยก่อนเกมนะครับเป็นรอบชิงนะครับผมทีมรองชนะเลิศอันดับ2นะครับเนาะก็คือชิงที่3นั่นแหละนะครับ <laughs> เนาะคือแบบพวกแบบว่ารายการในประเทศไทยเนี่ยก็จะชอบใช้คำว่าชิงรอบชิงเป็นรองชนะเลิศอันดับ2นะครับก็ไม่เข้าใจมันก็คือที่3นั่นแหละนะครับเนาะรอบชิงที่3ของฟุตบอลโลกนะครับเนาะก็เป็น โครเอเชียเจอกับโมร็อกโกนะครับจะพูดฝรั่งเศสนะครับเนาะโครเอเชียเจอกับโมร็อกโกนะครับผมเนาะวันนี้มาคุยก่อนเกมกันนะครับก็เริ่มจากโครเอเชียก่อนนะครับเนาะแพ้อาร์เจนตินามา 3-0 นะครับส่วนโมร็อกโกก็แพ้ฝรั่งเศสมา 2-0 นะครับ เนาะ คลิปนี้อาจจะสั้นๆนิดนึงนะผมไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันเนาะแต่ว่าคือถ้าเราวิเคราะห์เนี่ยนะครับเนาะทั้งสองทีมเนี่ยผมว่าการเล่นคล้ายๆกันนะครับเนาะแล้วก็ มีจุดเด่นแล้วก็จุดอ่อนที่แบบแทบจะเหมือนกันเลยนะครับเนาะก็คือ ทั้งสองทีมเนี่ยเกมรับดีนะครับเนาะแล้วก็เกมรับแล้วก็เกมรับดีแล้วก็เกมรุกเนี่ย ไม่ค่อยดีนะครับทั้งสองทีมผมคิดว่าเหมือนกันเลยนะครับผม เนาะคือแบบว่าเกมรับอะเหนียวนะครับพอมาเกมรุกก็แบบว่า คือยิงคู่ต่อสู้ค่อนข้างยากอะนะครับเนาะแต่ไอจุดเด่นของทั้งสองทีมเนี่ยนะครับเนาะ จะบอกว่าแบบมาแตกในรอบรองก็ได้เนาะนะเพราะโครเอเชียโดนอาร์เจนตินา 3-0 เนาะโมร็อกโกก็โดนฝรั่งเศส2ลูกนะครับเนาะคือแบบว่าไอเกมรับที่เหนียวๆเนี่ยก็มาโดนได้แต่ว่าแบบอาร์เจนฝรั่งเศสมันก็โหดจริงนะครับ เนาะแต่ว่าผมว่าดูโมร็อกโกอ่ะ แบบว่ายังไงอะถ้าเอาฟอร์มแบบว่าโดยรวมแล้วก็มาถึงฟอร์มไอ้รอบรองด้วยเนี่ยนะครับผมว่าโมร็อกโกดูดีกว่าโครเอเชีย นะครับเนาะคือแบบว่า นะครับโมร็อกโกนี่ผ่านเข้ารอบมาเนี่ยมันดูแบบว่าอย่างโครเอเชียมันชนะจุดโทษเข้ามาหลายครั้งใช่ไหมแต่โมร็อกโกนี่แบบก็ชนะจุดโทษสเปนแต่มาชนะโปรตุเกสได้เนี่ยนะครับแต่โมร็อกโกเนี่ยเสียประตูแบบมาแค่ลูกเดียวจนแบบมาเสียเนี่ยกับฝรั่งเศส2ลูกนะครับเนาะใช่คือผมก็เลยคิดว่าแบบ โมร็อกโกอ่ะ ดูดีกว่าแล้วก็ถ้าดูแบบเราดูง่ายๆเลยรอบรองเนี่ยโมร็อกโกแพ้แค่2ลูกนะโครเอเชียแพ้3ลูกนะถึงมันจะแบบคนละทีมกันแต่แบบว่า ผมว่าโมร็อกโกอ่ะดูดีกว่า เล็กน้อยนะครับ เนาะผมก็ว่านะครับเนาะใช่แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมคิดว่าโมร็อกโกน่าจะทำได้ดีในเกมนี้เพราะว่าคือทั้งสองทีมถนัดรับทั้งคู่ใช่ไหมนะครับแล้วถ้าให้ทั้งสองทีมเนี่ยรุกใส่สู้แข่งเนี่ยมันก็คงไม่ดีหรอกนะครับเนาะคือในรอบรองเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยเปอร์เซ็นต์การครองบอลมากกว่าคู่แข่งนะครับโครเอเชียโมร็อกโกเนี่ยเปอร์เซ็นต์การครองบอลมากกว่าเนาะแต่ก็แพ้ทั้งคู่นะครับคือว่าแบบเป็นทีมที่ไม่ได้ถนัดการครองเกมรุกใส่นะครับฉะนั้นเกมเนี่ยเนาะดูจากคุณภาพแล้วอ่ะโครเอเชียจะต้องเป็นฝั่งที่มารุกใส่โมร็อกโกนะครับฉะนั้นโมร็อกโกก็ยิ่งได้เปรียบอีกนะครับ เนาะคือแบบนะครับผมพูดมาแบบนี้คือแบบเหมือนผมจะให้โมร็อกโกชนะแต่ว่า <laughs> นะครับเนาะมีแต่นะคือผมว่า คุณภาพโครเอเชียโครเอเชียคุณภาพโครเอเชียมันก็ยังดีกว่าโมร็อกโกผมว่าน่าจะเป็นโครเอเชียนะครับ เนาะเพราะว่าโมร็อกโกน่าจะดีทำได้ดีกว่าในนัดนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมคิดว่าโครเอเชียจะชนะ แปลกไหมนะครับเนาะแต่ว่าถ้าให้เลือกผมเลือกโครเอเชียมากกว่านะครับเพราะว่านัดนี้เนี่ยฝั่งโมร็อกโกโรแมงไซอีเจ็บด้วยนะครับเนาะก็ลงไม่ได้นะครับเนาะฉะนั้นก็ผมว่าโครเอเชียเฉือนๆนะครับเฉือนๆชนะได้นะครับในนัดนี้เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยหลังเกมคู่นี้กันแล้วก็ก่อนเกมรอบชิงอาร์เจนตินาพบกับฝรั่งเศสนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้ครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกดแชร์กันเยอะนะครับแล้วก็ฝากไว้เหมือนเดิม Global Perfection บริษัทจัดทัวร์ท่องเที่ยวจัดอบรมสัมมนา Team Building ทั้งในและต่างประเทศสนใจกดลิงก์ที่ได้ description นะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ